สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นใหญ่อย่าง เอ โอ ที หรือท่าอากาศยานไทยกันนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็ครบเครื่องเลยค่ะ ทั้งภาพรวมธุรกิจ ผลประกอบการล่าสุด ปัจจัยพื้นฐาน เทคนิค สวอต ความเสี่ยง แล้วก็มุมมองลงทุน
ครับผม ภารกิจเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญของ เอ โอ ที ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องบทบาทที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของไทย แล้วก็ตัวเลขการเงินล่าสุดที่เพิ่งออกมาเนี่ย มาลองแกะดูกันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ เริ่มที่ภาพรวมธุรกิจกันก่อนเลยนะคะ เอ โอ ที นี่คือเอ่อบริหารสนามบินหลัก หก แห่งเลย สุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ หาดใหญ่ แล้วก็แม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ใช่ครับ เรียกว่าผูกขาดไกลๆเลยก็ว่าได้ แล้วรัฐบาลก็ถือหุ้นใหญ่ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เขามีวิสัยทัศน์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เห็นว่าตั้งเป้ารองรับผู้โดยสารให้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลย
ครับผม ทีนี้มาดูผลประกอบการล่าสุด ไตรมาส สอง ปี หกแปด ที่เพิ่งออกเอ่อรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด พันล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น
อืม เพิ่มขึ้นแต่เห็นว่ากำไรสุทธิกลับลดลงเหรอคะ
ใช่ครับ กำไรสุทธิลดลงไป สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน เหลือ ห้าจุดศูนย์ห้า พันล้านบาท
อ้าว แล้วแบบนี้มันยังไงคะ รายได้เพิ่มแต่กำไรลดเนี่ย
อ๋อ คือถ้าดูรวม หก เดือนแรกของปีงบประมาณเนี่ยกำไรสุทธิยังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบจุดสี่ พันล้านบาท แต่ที่กำไรไตรมาสล่าสุดลดลงเนี่ย หลักๆ มาจากค่าใช้จ่ายดำเนินงานครับ มันเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่าใช้จ่ายอะไรคะที่เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้น
ก็จะเป็นพวกค่าบำรุงรักษาแล้วก็ค่าเสื่อมราคานะครับ คือมันก็สอดคล้องกับแผนการลงทุนขยายสนามบิน ระยะยาวของเขาที่ต้องมีการลงทุนเพิ่ม มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นต้นทุนเพื่อการเติบโตในอนาคต อืม ทีนี้มาดูตัวเลขการเงินอื่น ๆ บ้าง ณ กลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นนี่ประมาณ สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ มูลค่าตลาดก็ใหญ่มาก เกือบเกือบ สี่จุดแปด แสนล้าน
ครับ ถ้าดูค่า พี อี ย้อนหลังหรือ trailing พี อี ก็อยู่แถวๆ ยี่สิบสามจุดห้า เท่า ส่วน forward พี อี ที่คาดการณ์ไปข้างหน้าเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดจุดสาม เท่า ก็สะท้อนว่าตลาดอาจจะคาดหวังการฟื้นตัวของกำไร
แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ พวก EBITDA อะไรแบบนี้
ครับ ตัว อี วี EBITDA อยู่ที่ สิบสามจุดแปด เท่า ตัวเลขพวกนี้ก็ช่วยให้เราพอจะเปรียบเทียบมูลค่ากับหุ้นตัวอื่นในกลุ่มเดียวกันได้ครับ
ค่ะ แล้วมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ dividend yields หรืออัตราปันผลตอบแทน ล่าสุดนี่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนจะสูงขึ้นจากปีก่อน แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจแม้กำไรจะดูเหมือนสะดุดไปบ้าง
ใช่ครับ ปันผลยังดูดีอยู่ ซึ่งก็นำมาสู่การวิเคราะห์ SWOT หรือจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เอ่อจุดแข็งที่ชัดๆเลยก็คือ การเป็นผู้ให้บริการสนามบินหลักเกือบจะผูกขาด กับรายได้ค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างมั่นคง
แล้วจุดอ่อนล่ะคะ
จุดอ่อนก็คือเรื่องต้นทุนการลงทุนขยายที่สูงมาก อย่างที่บอกไป แล้วก็ค่าบำรุงรักษา รวมไปถึงภาระหนี้สินที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนนี่แหละครับ
ส่วนโอกาสก็แน่นอนว่ามาจากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว แล้วก็แผนขยายพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสนามบิน เพื่อเพิ่มรายได้ส่วนที่ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมการบิน
ครับผม แต่ก็ต้องดูอุปสรรคด้วยเหมือนกัน
หรือการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่างๆ แล้วก็พวกความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงอย่างโรคระบาดอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ คือถึงจะแข็งแกร่งเรื่องการผูกขาด แต่ภาระลงทุนก็หนักอยู่ ต้องพึ่งการฟื้นตัวของท่องเที่ยวกับการบริหารต้นทุนดีๆ ทีนี้ถ้ามาดูมุมเทคนิคบ้าง กราฟราคาหุ้นตอนนี้เหมือนจะเคลื่อนไหวในกรอบนะครับ
เป็นกรอบยังไงคะ
ก็คือมีแนวรับสำคัญแถวแถวสามสิบ บาทถึง สามสิบสอง บาท ส่วนแนวต้านอยู่แถว สามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทครับ คำแนะนำทางเทคนิคก็อาจจะรอซื้อตอนราคาย่อตัวลงมาใกล้ๆ สามสิบสอง บาท หรือไม่ก็รอให้มันทะลุแนวต้าน สามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทไปเลย
อืม แล้วถ้าเป็นนักลงทุนล่ะคะ ควรมอง เอ โอ ที ตอนนี้ยังไงดี มีกลยุทธ์แบบไหนบ้าง
ก็คงต้องแยกตามระยะเวลาลงทุนนะครับ ถ้าระยะสั้นๆ สัก หนึ่งถึงสาม เดือน อาจจะเน้นเก็งกำไรในกรอบที่ว่า คือ สามสิบสองถึงสามสิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ซื้อใกล้รับ ขายใกล้ต้าน
แล้วถ้ายาวขึ้นมาหน่อยล่ะคะ
ถ้ายาวขึ้นมาหน่อยสัก หก เดือนถึง สอง ปี เอ โอ ที ก็อาจจะเหมาะกับคนที่เน้นลงทุนรับปันผลหรือ Dividend Play นะครับ เพราะอย่างที่ว่า Dividend Yield ตอนนี้ก็ราวๆ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังได้ลุ้นประโยชน์จากการเติบโตของการเดินทางระยะยาวด้วย
แล้วพวกราคาเป้าหมายพื้นฐานล่ะคะ นักวิเคราะห์มองกันเท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะให้กรอบไว้แถวๆ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด บาทครับ อิงจาก พี อี ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เท่า
ฟังดูแล้วก็มีทั้งโอกาสและความน่าสนใจ แต่ก็คงต้องไม่ลืมความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาก็คือเศรษฐกิจโลกเลย กระทบการเดินทางโดยตรง ราคาน้ำมันที่อาจจะกดดันสายการบินที่เป็นลูกค้าหลัก นโยบายรัฐอีก ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียม การแข่งขัน แล้วก็เอ่ออัตราดอกเบี้ยขาขึ้น อันนี้สำคัญ เพราะจะกระทบต้นทุนการเงินของ เอ โอ ที ที่ต้องลงทุนอีกเยอะ
ค่ะ สรุปภาพรวมก็คือ เอ โอ ที ยังเป็นหุ้นโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะคะ มีลักษณะกึ่งผูกขาด มีปันผลที่น่าสนใจอยู่ แม้กำไรล่าสุดจะลดลงไปบ้าง แต่ก็มาจากการลงทุนเพื่ออนาคต พี อี ก็ยังไม่ได้แพงมากนัก เหมาะกับนักลงทุนระยะกลางถึงยาว ที่รับความผันผวนได้ แล้วก็มองเห็นการเติบโตของการท่องเที่ยวไทย แต่ก็ต้องติดตามเรื่องโครงการลงทุนกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆ อย่างใกล้ชิด
ครับผม แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากให้คิดต่อนะครับ คือ
ด้วยเม็ดเงินลงทุนที่มหาศาลมากในการขยายสนามบินต่างๆ เนี่ย ซึ่งกว่าจะคืนทุนมันก็ใช้เวลานาน อาจจะ สิบถึงสิบห้า ปี คำถามคือ ถ้าในระหว่างนั้นเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแบบที่เราคาดไม่ถึง หรือรูปแบบการเดินทางของผู้คนมันเปลี่ยนไปมากๆเลย เช่นการเดินทางทางอากาศอาจจะลดความสำคัญลง หรือมีวิธีอื่นมาแทนที่
อืม น่าคิดนะคะ
ใช่ครับ มันจะกระทบความคุ้มค่าของโครงการลงทุนระยะยาวพวกนี้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะอยู่นอกเหนือตัวเลขที่เราคุยกันวันนี้ แต่ก็น่าเก็บไปลองขบคิดกันดูครับ